ในส่วนการแสดงผลนะครับ Luma Pro จะแสดงผลมุมมองที่กว้างขึ้นเป็น 52 องศา ซึ่งกว้างกว่าตัวรุ่น Pro ถึง 6 องศา เพราะว่า Pro จะอยู่ที่ 46 องศาเท่านั้น ทำให้ภาพของ Luma Pro ดูแล้วกว้างขึ้นมาก เมื่อเปรียบเทียบเป็นจอมอนิเตอร์ก็คืออยู่ประมาณสัก 28 นิ้ว ในขณะที่รุ่น Pro จะอยู่แค่เพียง 24 นิ้วเท่านั้น แล้วที่สำคัญนะครับ ความละเอียดของจอภาพ Luma Pro ทำได้ถึง 1200p เมื่อเทียบกับรุ่น Pro หรือแว่นทั่วๆไปที่ทำเพียง 1080p เท่านั้น ทำให้ภาพของ Luma Pro ชัดขึ้น ดูดีขึ้น Viture สามารถปรับสายตาสั้นได้ทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่า Luma Pro อาจจะปรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง -400 เท่านั้น ในขณะที่ Pro สามารถทำตั้งแต่ 0 ถึง -500 ปรับสายตาสั้นได้มากกว่ารุ่น Luma Pro นิดหน่อย เรื่องการทำจอลอยแบบ 3 DOF ด้วยแอป Space Walker ทั้งคู่สามารถทำได้ แต่ว่าในอนาคตตัว Luma Pro จะทำได้ดีขึ้น แล้วสามารถทำได้ถึง 6 DOF เลยทีเดียว เพราะว่าเขามีกล้องด้านหน้า ตัวนี้จะเอาไว้ตรวจจับเพื่อทำให้ภาพ จอลอยในแอปทำได้ดีขึ้น